เอาหยอกเลือกเลือกแต่ว่าอยู่นี่ไหน เปอันนี้มันเอ๊อยู่แล้วตอนโทดต่อเดียวมันกตลองมาทายอยู่ดีเหรอใช่เสียงดังมาหูดเสีงยงให้ไวไฟแล้วให้เลนให้ไวไฟแนละ้ว

cái gì không nó sẽ không thấy không luôn mua mấy